สรุปคือตู้ปิดนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายวัตถุมงคลในตู้ให้คุณดูแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยวแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่มีวันนี้นะครับ ขุนแผนคือของก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละเนี่ย มีเงาะป่ามีหุ่นพยนต์บ้างมีตะกรุดนะครับ นางกวักนะครับ นี่ผมต้องส่องไฟเองนะหุ่นพยนต์นี่ยังมีอยู่ ตะกรุดดอกยาวนะครับประหลัดขิก ไอควิดไอควิด วันนี้อดเช่านะครับอดเช่านะพี่น้อง เขี้ยวเสือนี่สวย เนี่ย7 นารีนะครับก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับมีอันใหญ่ๆ
เจ็ดนารีสลัก
ก็ประมาณนี้แล้วนี่ก็เป็นพวกของต่างๆนะ น้ำมันอะไรเงี้ย ของเก่าๆอะครับ เงินสดเท่านั้นนะครับนี่แล้วก็มีพวกน้ำมันอะไรเงี้ย อาจารย์ไม่อยู่หรืออยู่ด้านในนี่แหละตอนนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับประมาณนี้นะครับ